นี่เรามาเที่ยวทุ่งไหหินนะครับ ประเทศลาว แขวงเชียงขวาง ตอนนี้เป็นทุ่งไหหิน 3 เราจะไปยังไงดี ไปเดินไปเนาะ
ครับ
ไป เดินไป
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทุ่ง
พี่ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่
แห่งที่ 3 แล้วนะครับ
ช่อง เดี๋ยวไปเดินไปเที่ยวกัน
ก็เดินทางไปดูทางเข้าก็อยู่ตรงวัดนะครับ ทุ่งไหหิน 3
ทางเดิน น่าจะไกลอยู่นะเนี่ย อันนี้ทางเดินไปนะครับ เป็นสะพานทางเดิน เอารถเข้าไปไม่ได้
มีห้องน้ำบริการฟรีด้วยนะครับ
ทุ่งไหหินแห่งที่ 3 เราดูภาพไปก่อนนะครับ ตัวจริงค่อยเดินไปดูนะครับ อันนี้เป็นทางเดินคลาสสิกสุดๆ อยู่ข้างทาง ผ่านทุ่งนา
อากาศเย็นสบาย
เย็นอย่างเดียวได้ไหม ไม่สบายได้ไหม ผ่านทุ่งนา ไปทางไหนเนาะ ซ้ายหรือขวา ขวานี่แหละ ไหนไหอ่ะ เจอแต่วัว น่าจะทางนี้นะมั้ง ไปลุ้นด้วยกันครับ ไกลก็ต้องไปละ มาขนาดนี้ละ ฮะ มันขนาดนี้ มาขนาดนี้ไม่ไปไม่พอแล้ว อันนี้พี่ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่ครับ ช่องดังแห่งเมืองไทย ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่
ฝากติดตามเดินทางไปด้วยกันนะครับ
ขาลุย ขาลุย บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ถามชาวบ้านดีกว่ามั้ง ไปทางไหนวะเนี่ย ปลูกผักสวนครัว ผัก บันไดสุดคลาสสิก นี่มาดูบรรยากาศนะครับ
เราข้ามสะพานไม้
สะพานมอญเปล่า นี่สะพานมอญนะเนี่ย
เหรอ ใกล้แล้วครับเพื่อน
ๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศดีๆ อากาศเย็นๆ
คนเดินประจำไม่เหนื่อยไม่หอบเลยนะ
ทางนี้ป่ะ ทุ่งไหหิน อ๋อ โอเค ขอบใจครับ ขอบคุณครับ
อีกไกลบ่ โอ้
ทุ่งไหหิน เรามาดูมาลุ้นกันนะครับ ว่าไหแรกใบแรกมันจะใบไหน ตรงนี้น่าจะน้อยนะ ไหนะพี่เนาะ
ประมาณสี่ห้าใบนี่แหละ
เหรอ เขาไม่ทำเพิ่มหน่อยจะได้เยอะ ฮะ น่าจะทำเพิ่มหน่อยจะได้เยอะ นะครับ พี่ตุ๊กตุ๊กไม่ไหวแล้วครับ หอบแล้วครับ หน้าเริ่มมืดแล้วครับ เราเดินมาสักพักจะมีไหสักใบ ไห ไหอยู่ไหน ไห ไห ตามล่าหาไห อันนี้ก็ไม่ใช่ ตามล่าหาไหกันครับ ทุ่งไหหิน มีแต่ทุ่งไม่มีไห เจอแล้ว เจอแล้ว ไหใบแรก เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง ไหหิน มาแล้ว อันนี้ไหใบแรก อันนี้ไหหินครับ โอ้ ไหเยอะจริง โอ้ มันเหมือนก้อนหิน ก้อนหินแล้วเขาเจาะ เจาะทำเป็นเหมือนไหครับ เขาก็น่าจะเอาสกัดหินเป็นลูกๆ แล้วมาเจาะ เจาะเป็นโพรงเป็นไห ไม่ใช่ที่ว่าเอาปูนทำอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่ เป็นรูปหินครับ ตัดเป็นก้อนๆ น่าจะอย่างนั้นนะ ตัดเป็นก้อนๆ แล้วเจาะ โอ้ย เยอะอยู่ เห็นตำนานบอกว่าคนสมัยก่อนน่ะ เขาไว้บรรจุเป็นศพพวกอะไรประมาณนั้น เป็นเรื่องเล่าครับ แต่เยอะจริง อันนี้เป็นแห่งที่ 3 อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเราก็หลงทางด้วย แหม พี่ตึก เป็นครั้งแรกที่เรามาครับ ก็เลยหลงทางนิดหน่อย
เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของคนโบราณนะครับ น่าจะใช่มากกว่าผมว่า ถ้าเป็นเอาเหล้ามาใส่นี่ผมว่า
ไม่น่าใช่อะ
เหล้านี่ไม่น่าจะใช่นะ
เพราะว่าสังเกตมันอยู่รวมเป็นกลุ่มๆ ว่าไหมพี่ ครับ เออ
ก็น่าจะประกอบพิธีกรรมหรือบรรจุกระดูก
ลักษณะคือเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหินอ่ะ เขามาเจาะ
มีไหเล็กไหใหญ่
ใช่ไหมพี่
ครับ
คือเขาเอาหินมาเจาะ ตัดเป็นก้อนๆ ไม่ใช่ ไม่เชิงว่าเป็นไหหรอก คือเขาไม่ได้ ก็ไหนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้แบบว่า แบบ
โอ้
เขาเรียกอะไรอ่ะ
น่าจะ
เทบล็อกก่อเป็นไหไม่ใช่ ไม่ได้หล่ออ่ะ พูดง่ายๆ
ไม่ได้หล่อขึ้น
คือเจาะเลยไง
ก็เจาะ เจาะ
เออ เอาหินเป็นก้อนๆ แล้วเจาะ
ดูครับ น่าจะเป็นประกอบพิธีกรรมทางศาสนามากกว่าครับ
ความเชื่อ
ความเชื่อ
สมัยก่อนยังไม่ 2,500 ปี อาจจะยังไม่มีศาสนาพี่นะ อาจจะความเชื่อเรื่องของโบราณสมัยก่อนอะ
ใครเสียชีวิตก็เอามาไว้ตรงนี้เนาะ
น่าจะอย่างนั้นนะ
ดูครับ ดูสกัดหินมาทั้งภูเขาแล้วมาไว้
เขาเรียกอะไรนะ พิธีกรรมทางความเชื่อ ไม่ใช่ศาสนา เพราะว่า 2,500 ปีศาสนาพุทธยังไม่มี ใช่ไหม
เราก็มาเห็นแล้วนะครับ แหล่งที่ 3 ของชาวเชียงขวางนะครับ
หนึ่งสองยังไม่ไป เราไปสามก่อน
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปที่หนึ่ง แห่งที่หนึ่งน่าจะใหญ่กว้างใหญ่กว่านี้ครับ ที่คนไปเที่ยวกันเยอะๆ แต่นี่เป็นแห่งที่สามนะครับ เรา
เยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันไม่ใช่เหมือนทุ่งไหหินเหมือนตรงที่เขาถ่าย ที่เขาไปเที่ยวกันน่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทุ่งไหหิน
ตอนนี้เราพาดูทุ่งไหหินกันแล้วนะครับ แห่งที่สาม ตอนนี้เราก็จะกลับเดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเราจะไปที่หนึ่งหรือสองหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้จักเส้นทางนะครับ เดี๋ยวลองดูติดตามกันต่อไปครับ อันนี้เราก็จะลงแล้ว อันนี้บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆทุ่งไหหิน แห่งที่สาม อากาศเย็นดีครับ อยู่ข้างบน น่าจะเป็นที่สูงบนเขา บนเชิงเขา บรรยากาศดีครับ มีท้องไร่ท้องนา ข้างๆก็มีสวนชาวบ้าน มีที่ไร่ที่นาสวนชาวบ้านอะไรประมาณนี้ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นเนินเขา เนินเขา สวยงาม วิวสวยครับ อากาศดีเย็น มาช่วงหน้านี้กำลังดีครับ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ เย็นๆหน่อย เพราะเมืองเชียงขวางก็อยู่กลางหุบเขา อากาศค่อนข้างดีครับ กลางคืนหนาวมาก อันนี้ป้ายทางเข้านะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็เชิญได้เลยครับ ก็แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันที่ทุ่งไหหิน 1 2 ถ้าเราหาเจอนะครับ ตอนนี้เราก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ